YouTube ครับผมนี้ไฟไม่ออกนะเครื่องตัดหญ้านะครับนี่รุ่นนี้ มันจะมีคอยนะครับทีนี้ ผมสงสัยว่าไอ้ตรงนี้มัน สกปรกหรือเปล่านะ ก็เลยถอดออกดูนะครับจะมีน็อต ขันตรงนี้กับตรงนี้2ตัว ครับ นี่ก็เหมือนจะสกปรกนะ เดี๋ยวน้ำมันมาล้างนะแล้วก็กระดาษทรายถู อันนี้เป็นน้ำมันโซล่าเก่า เดี๋ยวผมจะถูไอ้พวกนี่ครับคราบพวกสกปรกบริเวณตรงนี้ออกก่อน จะดำๆ แต่นี้ไฟไม่ออกนะพอ ตัดไปตัดไปแล้วมันก็ดับไปเลยแล้ว เพื่อนๆหลายคนก็คงจะไปซื้อหัวเทียนใหม่มาใส่ พอซื้อหัวเทียนมาแล้วไฟก็ยังไม่มีแล้วเราก็มาถอดตรงนี้แก้เลย มีน็อตไม่กี่ตัวครับผมมันอยู่ด้านหลังนี่นะด้านหลัง มันอยู่ตรงขาสตาร์ทนะครับอยู่ตรงนี้น็อต 3-4 ตัวต่อไปมันจะเห็นตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ถอดจานไฟที่อยู่ประกบอยู่ตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาทำความสะอาดซะ บางตัวมันไม่ค่อยเสียนะครับมันสกปรกครับบางทีทิ้งไว้นานนะครับทิ้งไว้หลายเดือนนะครับกว่าจะได้ตัดที มันก็เกิดการฝุ่นเกาะนะครับฝุ่นเกาะเสร็จแล้วมันก็ ไม่ติด แล้วก็ กาทรายขัดหน่อยนึง ต้องเยอะเท่าไหร่หรอกครับแค่มันสะอาดก็พอ โอเคประมาณนี้ เมื่อกี้มันมีขี้ดินเกาะอยู่บริเวณนี้นะ เครื่องนี้ไม่ค่อยได้ตัดนะครับทิ้งไว้นาน เห็นขี้ดินอยู่ ยังไม่ออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไฟจะออกไหม โอเคเดี๋ยวหากระดาษมาเช็ดแห้งนะครับ นี่ผมจะตั้ง mark นะ อันนี้ใช้ เป็นกล่องแว่นตานะที่มันมีลักษณะบางๆเหมือนกระดาษนะ เราก็เอามาลองไว้ตรงนี้กัน ตั้ง mark ก็คือให้มันชิดที่สุดนะครับแต่ว่าไม่ให้มันถึงนะ เนี่ยมาลองนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ เอาเจ้าตัวนี้ใส่ไปตำแหน่งเดิม ตำแหน่งที่เรา ถอดมาเมื่อสักครู่เลยครับ มานี้นะ
มันแน่นๆเลย
นะครับ บางทีเสียเลยนะอันนี้เพราะว่า เราหมุนค่อยมันหมุนแน่น มันก็ไม่อยู่นะ โอเค นี่ดู นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ฝานะครับแล้วก็ ลอง มาเทสไฟดูกันนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย นี่ก็มาเทสไฟดูกัน ใส่ให้สนิทนะใส่แล้วก็ พยายามดึงเนี่ยมันจะลงล็อกมันถ้ามันไม่ตรงมันจะไม่ลง แล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับนี้เราก็ลองมาสตาร์ทดูกัน ใส่หัวเทียนเข้าไป มันจะมีไฟเล็กน้อยนะครับเราก็มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับแปะที่โครงนั่นเพื่อนนะ โอเคเห็นไฟแล้วครับแป๊บๆเล็กๆนะครับ นี่ครับใส่เข้าไป ก็เห็นไฟออกมานิดนึงนะครับผมน่าจะได้แล้วเพราะว่า ไฟมันแลบออกมาแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดไหมเพื่อนๆนะ นี่ผมทำความสะอาดเฉยๆนะครับไฟไม่มานะ ลุย เดี๋ยวเปิด กดโชคลงนะ โอ้แน่นตึ๊บเลยครับ มันแน่นอะไร ไม่ติดครับผม เป็นยังไงมันไม่ติด ลองแกะน้ำมันดูเพื่อนไม่น้ำมันไม่ออกนะครับ แกะตรงคาบูออก น้ำมันไม่รั่วมาถึงข้างล่าง น้ำมันก็มีอยู่นะ หรือว่าน้ำมันไม่ถึง ไม่น่าไม่ถึงนะน้ำมันก็ยังเหลืออยู่ โอ้เหลือเยอะด้วย แสดงว่าคาบูตันนะเพื่อนนะ ผมแกะตัวนี้ออกแกะตรงนี้นะ ข้างล่างมันนี้ <coughs> ตูดคาบูน่าจะตันหรือว่านมหนูน่าจะตันนะ เดี๋ยวผมจะลอง แกะนมหนูออกมาดูก่อน นี่ก็เป็นลูกลอยนะ อันนี้คือนมหนู เดี๋ยวเราจะ ตั้งขึ้นนะครับแล้วก็เปิดอะไรนะก๊อกน้ำมันตรงนี้นะ นี่นะมันจะมีก๊อกน้ำมันถ้าน้ำมันมันหยดลงมาได้แสดงว่า มันน้ำมันไหลอยู่ นี่น้ำมันไม่หยดเลยครับนี่น้ำมันไม่มีออกมาเลย แสดงว่ามีอะไรตันอยู่นะครับเดี๋ยวเราปิดก๊อกน้ำมันไว้ก่อน นมหนูน่าจะตันนะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ออก นี่นะจะเป็นตรงนี้ ใช้ปากแบนนะ อันนี้ผมจะ ไม่ต้องถอดคาบูออกมาเลยผมจะซ่อมตรงนี้แหละ อะไรหาครับนี่คือลูกหนูนะครับตัวเล็กๆนี่ ตัวนี้ก่อน น่าจะตันตรงนี้ นี่ตันนมหนูนี่ ต้องหาอะไรมาเป่าออกนะครับ มันจะเป่าด้านบนลงมาด้านล่างนี่ เดี๋ยวลองเปิดน้ำมันก่อนจะไหลไหม แล้วก็ตะแคงดูกัน นี่มันไม่ไหลมาเลย แต่มันออกข้างนอกข้างปากทางไปแล้ว เอ๊ะมันตันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาล้างคาบูกันดีกว่านะครับก็รื้อเลยทีนี้ นี่แล้วก็ ล้างคาบูกัน หมุนตรงนี้ออกก่อนนะครับผม เพื่อจะเอาคาบูออกมาล้าง เดี๋ยวขออนุญาตออกนิดนึงนะเพื่อนนะ อันนี้ผมไม่มีน้ำมันเบนซินเยอะเนาะใช้น้ำมันโซล่าเอานะครับ โซล่ามีอยู่ เราใช้โซล่าล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ล้างทำความสะอาด เปี้ยเลยครับไม่ออกเลย สงสัยจะก้อนใหญ่ ถุยเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวไปหาเข็มมาก่อนครับ เอาเข็มมาแย่ๆ ได้มาแล้วครับ เข็มกัดครับผม นี่ผมจะแย่เข้าไปในนี้นะ ถ้าเรามีเครื่องเป่าเราก็เอาเครื่องเป่านะ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็แย่ให้มันโล่งก่อนป้าบเข้าไป ครับแย่ไป แย่จนสุดเข็มแล้วครับนี่แย่เข้าไป แล้วก็เป่า ไม่รู้มันตันตรงไหนนะแต่ไม่รู้แต่ว่าน้ำมันไม่ออกมาเลย ว่าเปิดแล้วนะ ถุย แน่นตึ๊บเลยเพื่อน โอ้ยยางนี่ขาดเลย ยางคาบู เกือบขาดโอ้ยเกือบเสียหายนะเนี่ย <laughs> เกือบสวยแล้วเพื่อนเนี่ย อีกน้อยนึงครับจะขาด เดี๋ยวเรื่องราวเลยเนาะ ขาดน้ำมันก็รั่วแล้วเพื่อนนะ เดี๋ยวตีออกมาด้วย แล้ว นี่ เราใช้ลมเป่านะใช้ปากเป่าไม่ไหวแล้วครับผม เอาอุดไว้ตรงที่มันอันนี้นะแล้วก็เป่าเลยพูดเลย นะครับ นี่ครับถ้านั้นมันจะเห็นควันออกตรงนี้นะ เนี่ยมืออุดไว้ เนี่ยนะครับ นี่คือโล่งแล้วนะ นี่ครับนี่คือโล่งแล้วเดี๋ยวล้างอีกรอบนึงแล้วเป่าอีกรอบนึง ให้น้ำมันเข้าไปล้างนะเพื่อนนะ ก็เป่าเลยทีนี้ นะครับมันจะออกพูดเลยครับนี่ออกรูนี้เลย แล้วก็เป่ารูนี้ด้วยนะ มันจะออกรูนู้นเลย เป่ารูเล็กนี้ด้วย นะครับ เอาเป็นว่าตรงไหนมีรูเป่าหมดเลยครับผม รูน็อตไม่ต้องเป่านะเพื่อนนะ นี่ครับ สรุปแล้วน่าจะปัญหานี่เกิดตรง หัวจ่ายนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นตรงหัวจ่ายนะเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้ นี่หมดเลย ออกแล้วครับนี่ออกแล้วนะ เสียงวะ ไม่ออกนะ เดี๋ยวลองอุดไว้นี่ก่อน ถ้าออกมันจะอันนี้มืออุดไว้มันจะรู้ว่าลมมันออกนี้นะ โหนี่ผมปิดไว้นะแล้วก็เปิดกัน เปิดแล้วก็อุดเลย โอ้โหไม่รู้อะไรเข้าไปตันครับเพื่อนนะ เดี๋ยวมืออุดไว้ก่อนนะ
จบแล้วเร็ว
หมดเลยครับทีนี้เอา ไม่เหลือสักตัวแล้วนี่ไล่ไปไล่มามันตันอยู่ที่น้ำมันนี่ครับคาบูไม่ตัน เอาซะงั้นครับผม ค่อยๆแกะนะเพื่อนนะเดี๋ยวหลงทางป้าบเข้าไป อุ้ย อะไรเปื่อยเป็นรูจงโป้งงี้เลยเพื่อนอุ้ย สนิทเลยครับนี่ มันเสียแล้วครับ นี่ครับมันแข็งเลยเพื่อน โอ้ผมจำได้แล้วครับเพื่อนตอนนี้
ตอนที่ผมทำนะตอนนั้นนะผม
ก็จะไปแล้วเป่าเนี่ย นี่ออกเนี่ย นี่ออกมือนี้ละโอเคแสดงว่าน้ำมันจ่ายมาแล้วครับผม มันไม่ตันแล้วนะ นี่เราก็ มาใส่ลูกหนูนะครับ ก็แล้วลองประกอบนะครับเราก็ลองสตาร์ทดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม พอ เราใส่โปรเกนแล้วก็ ประกอบเข้าไปนะครับ น้ำมันมันตันเนาะมันตันกับ ลูกยางนะครับที่ผมทำไว้นะมันละลายตันก็เลยน้ำมันไม่ลงนะครับมันก็เลยไม่ติด ผมเอาออกมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เพื่อนให้ดูกันนะ ว่า โอเคนะครับทีเดียวติดเลยครับผม โอ้กี่ดีดขาอันนี้ดีด ทำไมมันดีดได้นะ ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทนะครับ ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับไฟไม่ออกหัวเทียนเนาะทีนี้ ก็ใช้ กระดาษทรายนะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ น้ำมันเช็ดนะครับ นี่มันน้ำมัน โซล่าเราเนี่ยครับเบนซินก็ได้นะ เช็ดหน้าสัมผัสของคอย พอมันสะอาดแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปเราก็ใช้ อะไรบางๆนะครับ กระดาษก็ได้นะ ลองให้มันติดกับ ตัวลูกหมุนมันเนาะ แล้วก็ดึงกระดาษออกนะครับแค่นี้เองครับผมวิธีการ test ยังไม่ต้องไปซื้อหัวเทียนนะครับ ลอง test คอยก่อน ถ้าคอยไม่มีไฟออกมานะครับ ค่อยลองไปเปลี่ยนหัวเทียนนะ เราเช็ดสะอาดแล้วถ้าไฟยังไม่ออกก็เราค่อยไปเปลี่ยนหัวเทียนถ้า ยังไม่หายอีกก็คอยเสียนะครับก็ประมาณนี้นะเอามาเป็นแนวทางครับสำหรับเพื่อนๆที่ ซ่อมเครื่องนะครับ ตัดหญ้านะครับ <laughs> นะครับก็มีประโยชน์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับช่อง YouTube ช่องเกษตรอีสานกับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ